จมูกเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลย แบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย เพื่อนกันด่ากันแรงขนาดนี้เลยเหรอเล่นกันแรงขนาดนี้เลยเหรอเราก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้ละเราต้องหาอะไรที่มาพัฒนาตัวเราไม่ย่ำอยู่ที่เดิม
เราแต่งเป็นผู้หญิงแต่มันไม่ได้ผู้หญิง เราเอาสิ่งแวดล้อมรอบๆข้าง ที่เขาสวยๆมาเทียบกับตัวเองทำให้เรากดความมั่นใจของตัวเองลง
เมื่อก่อนจะมีรูปร่างที่อ้วน ทั้งสิว ทั้งหลุมสิว หนังตาตก ฟันเก ฟันเหยิน ดั้งหัก แล้วก็กรามใหญ่ด้วย เพื่อนล้อบ้าง ครูล้อบ้าง ไอ้ปู่บ้าง ไอ้ปวกบ้าง พอจากสิวปุ๊บ มันหลับตาเดินแล้ว ไอ้ปือ ไอ้หลับตาเดิน
ที่บอกว่าหน้าเราเหมือนผู้ชายโหนกใหญ่ทุกอย่างใหญ่ใหญ่หมดพอผอมปุ๊บมันกลายเป็นคนแบบติดยาค่ะคนเขาไม่พูดเขากลับมองซึ่งใบหน้าที่เขาแสดงออกกับเราคือมันไม่ดีเราไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตคือมันมีผลต่องานค่อนข้างเยอะมากพื้นฐานธุรกิจครอบครัวของเราเนี่ยคือความสวยความงามการพูดการขายอะไรต้องใช้หน้าตาเป็นหลัก
เมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นลิเก คือจะเล่นเป็นบทตัวตลก แล้วก็มานั่งคิดอยากเป็นพระเอกลิเก เราว่าเรามีอะไรดีข้างใน ซึ่งไม่ใช่ภายนอก ทำไมเขาไม่เอาเรา
เรารู้สึกว่าสังคมสมัยนี้ ทุกคนตัดสินเราที่ภาพลักษณ์เราว่าเราเก่งแต่เขาไม่ได้มองหาแค่คนเก่ง ทำงานในสายแฟชั่นต่อให้เราเก่งยังไงถ้าภาพลักษณ์เรายังเป็นแบบนี้ความฝันเราไม่เป็นจริงแน่นอนเริ่มรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรเพื่อสิ่งที่เราฝันแล้วแบบให้มันเป็นจริงได้แล้วครับ เรารู้สึกว่าเราต้องคว้าโอกาสนี้ไว้แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณหมอจะให้เราทำอะไรเราก็เชื่อมั่นในทีมแพทย์ทุกอย่างเราพร้อมที่จะลุยไปกับคุณหมอแน่นอน เสริมจมูกตัดปีกจมูกดูดไขมันออกไปแล้วก็ยำชั้นตาให้เฟกเซลเลเซอร์ปากกระจับเหลากระดูกบริเวณโหนกแก้มแล้วก็เสริมคางเข้าไป
เหลาจมูกกับเหลาโพรงแล้วก็เสริมจมูกทำตาสองชั้นทำหน้าอกจากคับ A ก็กลายเป็นคับ D ทำวีเนียร์สำหรับฟันที่ไม่เรียงตัว
ตามดูโตขึ้น เหมือนมองโลกได้กว้างขึ้นเลยฮะ ทำจมูกเสริมดั้งให้โด่งขึ้น จัดฟัน รักษารากฟันให้ขูดหินปูนให้อุดฟันให้เหลาโหนก เสริมคาง ทำวีไลน์เซลเลเซอร์กับซับฟิชัน รักษาหลุมสิว
ต้องขอบคุณจริงๆว่าแบบที่สร้างโครงการที่ดีขนาดนี้มาให้กับบุคคลทั่วไปที่ไม่มีโอกาสที่จะเดินเข้าไปทำเองและทำให้เขาได้มีชีวิตที่เติบโตไปในทางที่เขาอยากจะเป็นและสร้างความมั่นใจให้กับเขาขนาดนี้
เก่งเนาะ ก็พูดกับตัวเองว่าเราเก่งเนาะ ก็เก่งอะเก่งที่กล้าที่จะออกไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถึงจะเป็นศัลยกรรมแต่ก็ มันก็ไม่แปลกถ้าคนเขาอยากจะเปลี่ยนตัวเอง
เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี คลินิกทำให้เราดูดีขึ้น
เราใฝ่ฝันว่าเราอยากจะเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งที่มีความสามารถอยากไปทำงานอะไรก็ได้ ทุกวันนี้ถึงจุดที่เราใฝ่ฝันว่าเราอยากจะเป็นวันหนึ่งเราทำมันสำเร็จไปในก้าวหนึ่งของชีวิตที่เราอยากจะเป็นแล้วครับ
เรารู้จุดมุ่งหมายอยู่แล้วว่าที่เขาเปลี่ยนเราเนี่ยคือการทำศัลยกรรม แต่สิ่งที่เปลี่ยนมากกว่านั้นคือบุคลิกภาพ ความคิดแล้วก็ทัศนคติที่เปลี่ยน
ทุกวันนี้ที่ผมได้มองกระจกมองหน้าตัวเองในกระจกเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเรามาไกลมาก
คุณหมอเนี่ยทำได้อย่างแบบเขาเรียกว่า balance ดีกว่า จะเซ็กซี่ก็ได้จะน่ารักก็ได้
ขอบคุณตัวเองจริงๆที่กล้าให้เราเนี่ยเดินเข้ามาสมัครในวันนั้นขอบคุณจริงๆที่โชคชะตาเนี่ยพาให้เราได้มาเจอสถานที่และก็ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มีมาตรฐานขนาดนี้
การที่เรามั่นใจในตัวเอง ในเรื่องของการยิ้มการพูดคุยและหน้าตาที่รู้สึกน่าคุยด้วยคือมันมีผลต่องานค่อนข้างเยอะมาก
พอหลังจากได้ทำศัลยกรรมหรือหัตถการต่างๆมาเนี่ยได้พัฒนาฝึกฝนตัวเองแล้วก็มาเป็นพระเอกซึ่งตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าคณะแทนพี่ชาย
ฟุกไม่ได้บอกให้ทุกคนมาทำทุกอย่างเหมือนเราแต่แค่เราลองปรับเปลี่ยนสักอย่างหนึ่งหรือสองอย่างถ้าเราไม่ทำตอนนี้เกิดมาครั้งหนึ่งแล้วเราไม่ทำแล้วเราจะทำตอนไหนล่ะครับ
ดีใจมาก ดีใจแบบดีใจมากๆค่ะ คนเจอคนใหม่ๆ พูดกับคุณพ่อว่าโชคดีจัง มีลูกสาวเกิดมาสวย ไม่มีใครดูออกว่าต้นทำเพราะอะไร เพราะทุกอย่างคือธรรมชาติ